แล้ววันนี้เองเดี๋ยวก่อนจะไปดูบรรยากาศที่อุบลใช่ไหมที่เบื้องต้นเองวันพรุ่งนี้เองแปดประเทศอาเซียนจะเดินทางลงพื้นที่ไปผมขออนุญาตไปดูในสังคมออนไลน์หน่อยได้ไหมวันนี้เอง เออจะใช้คำว่าอะไรดี บางคนบอกเหมือนเขมรโชว์โง่อีกแล้ว อันนี้ผมอ่านคอมเมนต์มานะผมไม่ได้พูดเองนะใช้คำว่าเขมรโชว์โง่อีกแล้ว
ค่ะ อืม
เปิดขึ้นมาหน่อยเอาทีละภาพขึ้นมาเลยฮะ Army Military เขาโพสต์เอาไว้อ่ะดูหน่อยภาพแรกพรางตัว
นี่คุณผู้ชมดูออกไหมตรงไหนเป็นทหารเขมรค่ะ
โอ้โหทำแบบนี้นะทำแบบนี้ตอนออกรบแล้วคุณต้องทำอีกนี่คือเขาเป็นการซ้อมพรางตัวเหรอ
ค่ะ เป็นการฝึกหลักสูตรจู่โจมพรางตัวทางยุทธวิธีแบบสงครามกองโจรค่ะ
อืม
ด้วยพุ่มไม้สีเขียวสดท่ามกลางทุ่งหญ้าโล่งเตียนที่แห้งตายในจังหวัดพระตะบองอันเนี้ยเพจเขาโพสต์
ครับคุณไปขำเขาทำไมแล้ว
แต่ไม่ แต่ไม่แน่ใจว่ายุทธวิธีเขาจริงๆเนี่ยคือยุทธวิธีอะไร
อ่าเขียวซะขนาดนั้นไม่เห็นจริงๆเลย
แต่ ค่ะ
วิธีพรางตัวเขาต้องพรางไม่ให้เห็นแต่น่าจะใช้ผิดอันนี้เรียกว่าเป็นการชี้เป้าไม่ได้พรางตัวเขียว
ค่ะ ค่ะ อืม
ใบไม้ที่พรางตัวน่ะเขียวพื้นเนี่ยใบไม้ที่แห้งตายเออเขาบอกพรางตัวต้องใช้ใบไม้เพื่อจะได้กลมกลืนกับธรรมชาติก็เลยใช้แบบนี้เลยก็พรางมันไปแบบนี้แหละแต่ลืมดูว่าสีมันต่างกัน
อืม ใช่ อ่า ค่ะ
อ่าเขาอาจจะเป็นยุทธวิธีหนึ่งไงป่าแถวแถวชายแดนมัน่อาจจะชุ่มฉ่ำก็ได้
ใช อืม
นี่เอาอีกเอาอีกมีอีกฮะเห็นบอกว่ามีหนึ่งคนชอบทำคอนเทนต์เขมรนักรบเป็นนักรบ ติ๊กต็อก
ใช่แล้วอ้างว่าได้ไปรบมาที่รัสเซียค่ะอยู่แนวหน้าเลยแต่ว่าครั้งเนี้ย
นี่
มันโป๊แตกอ่ะเพราะว่าคือชาวเน็ตไทยดูจากพื้นที่เนี่ยข้างหลังอ่ะเหมือนจะเป็นต้นตาลนะแล้วเขาบอกว่ารัสเซียไม่มีต้นไม้แบบนี้
อ่า
บางคลิปเนี่ยจะมีลักษณะที่อยู่ใต้หลังคาค่ะซึ่งหลังคาก็จับโป๊ะได้อีกว่าแถบแถบโซนนั้นน่ะเขาไม่มีนะลักษณะอย่างเงี้ย
อืม ก็คือลักษณะอ๋อ
พวกตะปูพวกการการเรียงร้อยอ่ะ
การ การทำบ้านแบบนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในโซนเอเชีย
ค่ะ ใช
จะไม่ได้อยู่เป็นทางโซนที่ยูเครนยูเครนที่อยู่ไหนนะยุโรปเหรอ
่ ใช่ยูเครนรัสเซียโซนๆนั้นน่ะ
อ่า โซนฝั่งโน้นไม่มีแบบนี้นะ
ค่ะ
และอีกอันนึงที่เขาจับโป๊ะได้อีกก็คือไอ้ชื่อที่อยู่บนบนเสื้อเดี๋ยวขวามือคุณผู้ชมเห็นชื่อใช่ไหมคือถ้าคุณไปออกรบที่ยูเครนเนี่ยมันเป็นนานาชาติ
ค่ะ อืม
มันควรจะปักเป็นภาษาอังกฤษแต่นี่คือปักภาษากัมพูชา
ค่ะ
แหม และอีกอันหนึ่งคุณผู้ชมที่มันน่าเจ็บใจเปิดขวามือเต็มจอเอาตอนที่เขาโชว์ปืนขึ้นมาหน่อยได้ไหมปืนที่ใช้นี่คนนั้นไปดูอีกว่านี่คุณไปออกรบกับยูเครนคุณใช้บีบีกันเหรอบีบีกันคือปืนเด็กเล่นป่ะใช่ไหม
อืม ใช่ มีการอัดแก๊ส
อัดแก๊สอัดลมใช้ปืนอัดลมปืนเด็กเล่นไปออกรบ
ค่ะ
เออเอาแบบเนี้ยมาชายแดนเมืองไทยดิ
ค่ะ
มาสู้กับปืนจริง
อืม
เออนี่แบบนี้เขาเรียกโชว์อะไรอ่ะไม่รู้แต่ชาวเน็ตบอกเหมือนโชว์โง่กันอีกแล้วอันนี้ชาวเน็ตเขาว่านะผมไม่ได้พูดเอาต่อเอาต่อมีอีกฮะทหารกัมพูชา
ค่ะ
โชว์ลูกเหล็กเหรอเป็นอะไรอ่ะ
อวดลูกปลายพร้อมกับหนังสติ๊กค่ะ นี่เอาไว้ยิงไง ยิงหนังสติ๊กนะ
ออกรบแบบพรางตัวที่เขียวชอุ่ม
ค่ะ อ่า
และก็ออกรบด้วยหนังสติ๊กที่มีแค่ลูกปลายลูกเหล็กนี่แล้วใช้ปืนบีบีกันโอ้ย
ค่ะ อืม
ดีจังเลยเอาต่อเอาต่อฮะเขาอวดเขาเรียกอะไรอ่ะอันนี้เขาเรียกอะไรกองทัพเหรอ
ใช่ โชว์ความเท่หรือเปล่าของกองทัพของเขา
ไหนดูสิโอ้โห่
นี เป็นบอยแบนด์เลยถอดเสื้อกันหมดทุกคนเลยค่ะ
เห็นแล้วขนลุก
อ่า
อ่า
ว่าไงเสียมไหวไหมเขาว่าอย่างนี้
อ่าไหวหรือเปล่าเขาถามเราใช่ไหมหรือเขาถามตัวเอง
ค่ะ นั่นนะสิ
นี่แล้วเป็นลักษณะคือการโชว์พิกัดแบบเห็นที่นอน
อืม
โพสต์แบบนี้เยอะๆโพสต์ไปเยอะๆโพสต์แล้วแท็กพิกัดไปเยอะๆ
ค่ะ
เราจะได้รู้
อ่า
คุณยังไม่ทันได้ตื่นมันอาจจะไม่ได้ตื่นกันอีกเลยเอาขึ้นบาร์หน่อยขึ้นบาร์หน่อยมันจะบังหน้าเขาบังไปเลยเราไม่รู้จักเขานี่ฮะ
ค่ะ
อวดกองทัพ
ค่ะ
แล้วนี่คือกองกำลังของเขาแล้วชี้พิกัดว่านอนกันที่ไหน
อืม
นี่ฮะ อีกอันหนึ่งไม่รู้โพสต์เป็นคุณหรือเป็นโทษ ก็คือทหารกัมพูชาที่อยู่ในตาควาย
ค่ะ
เรารู้ว่าเขาตอนนี้ปักธงตรงนี้ไว้เป็นจุดหนึ่งแต่ที่มันจะเป็นหลักฐานเนี่ย
อืม
ก็คือเขาใช้ปราสาทตาควายเป็นเกาะกำบังเออ
เป็นโล่ใช่ ก็เนี่ยข้างในเนี่ยค่ะ เหมือนตั้งเป็นบังเกอร์ของตัวเองเลย
นี่ฮะอ่ะกลับมากลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะ ล่าสุดผมขออนุญาตไปดูที่อุบลราชธานีหน่อยจริงๆวันพรุ่งนี้เนี่ยมันมีกำหนดการออกมาศูนย์ของสบทกเขาชี้แจงออกมาบอกว่าวันพรุ่งนี้ขอเชิญพี่น้องสื่อมวลชนนะให้มีการไปติดตามคณะผู้สังเกตการชั่วคราวจากแปดประเทศสิบสี่นายบรูไนมาเลเซียลาวอินโดนีเซียเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์แล้วก็เวียดนามจะลงพื้นที่ไปเห็นบอกมีกำหนดการสามวันด้วยกันไปอุบลไปศรีสะเกษไปสุรินทร์
ค่ะ
วันแรกพรุ่งนี้จะไปอุบลก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวจะไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นรวมไปถึงดูเรื่องของเฉลยศึกที่บอกก่อนหน้านี้สิบแปดคน
ค่ะ
คนไทยที่บอกว่าไปจับเขาไว้แล้วสิบแปดคนเป็นชาวกัมพูชา
อืม
ไทยเราเรียกว่าอะไรนะผู้ตกค้าง
อ่า
เป็นทหารกัมพูชา ถูกทรมานจริงหรือเปล่า
อืม
เราจะโชว์ให้เขาดูแล้วเป็นกลุ่มประเทศอาเซียนเพื่อนบ้านเรานี่แหละแปดประเทศเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรายงานสดหน่อยฮะวันนี้น้องตองวราอยู่ในพื้นที่แถวแถวช่องอานม้าซึ่งจะเป็นจุดแรกที่กลุ่มคณะผู้สังเกตการจากแปดประเทศกลุ่มอาเซียนจะลงพื้นที่บรรยากาศตรงนั้นเป็นยังไงบ้างพรุ่งนี้จะมีการเตรียมความพร้อมยังไงติดตามรายงานสดจากตองวราครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะในพื้นที่ของช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีค่ะซึ่งเป็นจุดที่มีการพิพาทเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าในช่วงนี้บรรยากาศเนี่ยยังคงเงียบสงบอยู่ค่ะแต่ว่าทางชรบของหมู่บ้านเนี่ยก็ยังคงปักหลักนะคะคอยตรวจตาในพื้นที่อยู่รวมถึงด้านหลังขณะนี้นะคะก็ยังมีการที่จะคอยตรวจตานะคะเป็นจุดสกัดที่จะคอยดูรถค่ะว่ามีผ่านมาผ่านไปอย่างไรบ้างค่ะนอกจากนี้นะคะตัวของชาวบ้านในพื้นที่เองนะคะก็ยังคงปักหลักอยู่ที่บ้านของตัวเองค่ะแต่ว่าตัวของชาวบ้านเองก็ไม่ได้มีความประมาทแต่อย่างใดค่ะก็ยังคงเตรียมพร้อมในทุกๆสถานการณ์อยู่ค่ะ รวมถึงในวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะทางของคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือ ไอ โอ ที จำนวน แปด ประเทศนะคะจะมีการลงพื้นที่ช่องอานม้าแห่งนี้ค่ะเพื่อที่จะมาตรวจดูในส่วนของจุดที่เกิดความเสียหายต่างๆแล้วก็ดูความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะซึ่งตัวของชาวบ้านเนี่ยก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะพร้อมต้อนรับคณะผู้มาสังเกตการณ์ในครั้งนี้ค่ะโดยทีมข่าวนะคะได้มีการพูดคุยกับกำนันเฉลิมชัย ชัยพงศ์นะคะซึ่งเป็นกำนันอยู่ในพื้นที่ของช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีค่ะโดยทางของกำนันนะคะได้บอกกับเราว่าในส่วนของชาวบ้านเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีความหวาดระแวงอยู่นะคะซึ่งชาวบ้านบางคนเนี่ยก็มีการอพยพไปบ้างแต่เป็นส่วนน้อยค่ะชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังมีการอยู่ในพื้นที่บ้านพักของตนเองตามปกติอยู่แต่ทุกคนมีการเตรียมความพร้อมไม่ประมาทหากมีอะไรเกิดขึ้นทุกคนก็พร้อมอพยพทันทีค่ะรวมถึงทางตำบลก็มีการเตรียมตัวเตรียมรถที่จะขนชาวบ้านออกไปอย่างที่ที่ปลอดภัยเช่นกันค่ะส่วนวันอังคารนี้นะคะที่ทางคณะผู้สังเกตการจะมาตรวจเยี่ยมพวกตัวเองเนี่ยมีความยินดีและก็พร้อมที่จะต้อนรับโดยทางเจ้าหน้าที่ทุกคนในพื้นที่นะคะก็พร้อมจะชี้แจงรวมถึงเล่าเรื่องราวถึงความเสียหายให้ทางคณะที่มาทราบถึงข้อเท็จจริงต่างๆค่ะและในส่วนของชาวบ้านเองก็พร้อมนะคะที่จะพูดถึงสิ่งที่ตัวเองเนี่ยได้พบเจอมาค่ะถึงความลำบากที่ทุกคนได้รับในพื้นที่ช่องอานม้านี้นะคะว่าทุกคนเนี่ยเดือดร้อนขนาดไหนซึ่งคงไม่ต้องเตรียมตัวอะไรกันมากค่ะมากนักนะคะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงและก็ทุกคนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจริงๆค่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของกำนันเฉลิมกันค่ะ
ยืนก็ทั้งหมดเจ็ดสิบสองศูนย์พักพิง ซึ่งบางบางส่วนก็เป็นประชาชนส่วนน้อย ที่ที่หวาดระแวงและกลัว ว่าหากมีการปะทะกันเกิดขึ้นเกรงว่าจะ เดินทางไม่ทันกลัวว่ากระสุนปืนใหญ่จะตกใส่ ซึ่งซึ่งเป็นทำให้ประชาชนได้บางส่วนได้ไปอพยพไปบางส่วนแล้วนะศูนย์พักพิงครับซึ่งชาวบ้านในในพื้นที่นั้น ก็ ที่ไม่ได้ไปก็ยังเตรียมความพร้อมนะครับซึ่งเลยเตรียมความพร้อมตลอดเวลาหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับได้รับแจ้งจากทางส่วนราชการนะครับ เราก็จะเตรียมไปเตรียมให้ชาวบ้านนะครับอพยพไปตามแผนที่ทางอำเภอได้ได้วางแผนไว้และทางผู้นำจะแจ้งนะครับในการขนย้ายผู้อพยพไปศูนย์พักพิงอย่างปลอดภัยครับ
และนี่นะคะก็เป็นเสียงของชาวบ้านในพื้นที่นะคะที่ได้รับผลกระทบจริงๆซึ่งตัวของชาวบ้านทุกคนนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่ต่างๆในพื้นที่ก็มีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่นะคะที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นการที่บ้านเรือนเสียหายรวมถึงการที่ชาวบ้านในพื้นที่เองได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตค่ะซึ่งตัวชาวบ้านพร้อมที่จะเล่าอย่างแน่นอนนะคะซึ่งนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดจากช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
น้องตองวราฮะอยู่ในพื้นที่แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ต้องมีการรับเรื่องแปดชาติใช่ไหมอาเซียนกลุ่มประเทศอาเซียนที่จะเดินทางเข้ามา